เสียน้อยลงมากอะไรเงี้ยนะครับไอ้ภูมิคุ้มกันมันจะไม่กำเริบเยอะเกินไปฉะนั้นจมูกคุณจะดีขึ้นแล้วครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไปดูที่กระเพาะอาหารกระเพาะอาหารมีลมเยอะไหม ถ้ากระเพาะอาหารมีลมเยอะจมูกจะตันทันทีเลยคือแบบถ้ามีลมเยอะมันจะตันอ่ะ ถ้าลมไม่ออกไปมันจะไม่หายตันอ่ะพูดง่ายๆนะครับฉะนั้นคุณก็ต้องไล่ลม กินยาหอมก่อนอาหารทุกมื้อเลยถ้าสมมุติว่าคุณสังเกตได้ว่าลมดิฉันเยอะจริงๆเลอก็ไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็กดไปเนี่ยท้องเนี่ยตบท้องเนี่ยป้อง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 เงี้ยนะครับลมมันเต็มไปหมดเนี่ยก็กินยาหอมก่อนอาหารทุกมื้อเนาะหลังอาหารกินพวกสมุนไพรที่ช่วยย่อยอาหารอะไรเงี้ยนะครับ ขมิ้นได้ขิงได้ประสะกะเพราประสะการพูยาขับลมอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ธรณีสันทคาตก่อนนอนสัปดาห์ละ2วันก็ได้ถ้าใครไม่อยากดีท็อกซ์นะถ้าใครดีท็อกซ์แล้วก็ไม่ต้องกินธรณีสันทคาตก็ได้นะครับอ่ะก็กลายเป็นก่อนอาหารยาหอมหลังอาหารขมิ้นชันช่วยย่อยก่อนนอน